ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
สวัสดีครับคุณเดโก้
ไปไหนแล้วล่ะ อ่ะไม่ใช่ค่ะอันนี้ค่ะ
อ้าวทอมมี่ นายหายหน้าหายตาไปไหนมา
รู้จักกันเหรอคะ
โอ้ย
รู้จักครับ
ทำไมต้องตะโกนแสบหูหมด
เอ้า
จริงค่ะพี่เจมี่เสียงดัง
รู้จัก
เอ
มาก
อก็ไม่มีอะไรก็เดินทางไปเรื่อยแหละไม่มีอะไร
ไม่ใช่โทษทีครับพอดี มองไกลๆนึกว่าเดียโก้แต่เห็นใกล้ๆรู้ครับจำได้ผมจำได้นี่รู้จักกัน
ใช่ใช่เจอกันบ่อยอยู่
แล้วนายหาย
เจอกัน
เรียกว่ารู้
ไปไหนมา
ที่ไหนอ๋อที่พี่ออกไปทัวร์โลกน่ะเหรอ
อ่าใช่
พี่ทัวร์ไปหมดทุกหมู่บ้านเลยถูกไหมพี่ก็เลยมีสหายเยอะน่ะ
เออเรียกว่าพอรู้จักอยู่บ้างแล้วกันไม่ได้
อือ
โอ้ยพอ
ถึงขั้นเป็นสหายแล้ว
หือกว้างขวาง
รู้จัก
พี่ค่อนข้างทั่วิถึงนะ
เหลือเก น เออ
ไม่กว้างขวางไม่กว้างขวาง
ไม่แต่จริงๆเอามันเอาจริงมันก็แอบอันตรายอยู่นะหมายถึงว่านายอ่ะแบบว่ามันก็โอ้โห
เวอร์ไป
แต่ถ้าเป็นนายเป็นมิตรกับทุกคนมันก็ดี
โอ้ย จริงๆ เอาพูดตรงๆก็เดินทางคนเดียวกลุ่มเล็กๆมัน หูตาไวกว่าเคลื่อนที่ไวกว่าจะหลบอะไรมันก็ง่ายอ่ะ
อืม อืม
จริงก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอก
คือนายไม่ได้อยู่ในครอบครัวเวสโคสอะไรกวนเขาใช่ไหม
อ๋อไม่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 
นายทำอะไรที่นี่เนี่ย
นั่นไงพี่เดียโก้
ต้องบอกว่าพี่ทอมมี่เป็นคู่จิ้นกับพี่เดียโก้นะคะ
เฮ้ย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 
อ๋
เขารักกันนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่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 
เฮ้ยพูดบ้าอะไรออกมา
เยโก้เคลียร์หน่อยดิ
เขาเป็นห่วงกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเออเจมี่แต่ว่าฉัน เออเปลี่ยน นิดนึง
เขาใส่ชุดคู่กันหรือเปล่า
นั่นเห็นไหมเขายังใส่ชุดคู่กันเลย
ชัดเลย
ก็ตอนเขาไปออกสำรวจเขาเป็นห่วงกันจะตายสองคนน่ะช่วยกันอยู่สองคนวิ่งกันอยู่สองคน
เออคุยคุยอะไรคุยอะไรเด้อเออ
เฮ้ยคือถ้าแซวแล้วมัน
มันเรื่องบ้าอะไรวะ
<laughs>
มีคงมีเขินกันด้วยน่าจะแปลกๆอยู่นะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเขินไม่มีไม่มีเฮ้ย
ค่ะหรือว่ามีอาการแปลก
โอเคโอเคโอเค
ปกติพี่ทอมมี่เข้ากับคนยากจะตายแต่ว่าพี่เข้ากับพี่เดโก้ได้ดีมากเลยนะ
ถูก
คนเขาแซวกันทั้งหมู่บ้านพี่ไม่
เข้า
ใช่ค่ะ
ยอมรับความจริงกันอะ
ประเด็นเธอ
ถ้าแซวถ้าแซวทั้งหมู่บ้านก็น่าจะหนักแล้วอันนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเป็นการเป็นงานก่อนก็ได้เออเออเอาเป็นการเป็นงานก่อน
คือ
ฉันฟังด้วยได้ไหมเนี่ยถ้าฉันฟังไม่ได้เดี๋ยวฉันเดินออกไปรอข้างนอกได้
ได้ได้ได้
เยโก้ว่าไง
สมมติว่าไม่ได้เอาสมมติว่าไม่ได้ก็ได้
ได้ เออเออ
ๆสมมติว่าไม่ได้
เอาไม่ไปเดินออกไป
รถไม่ได้โอเคก็ฟังอยู่ดี
โอเค
อ้าว
แต่ว่าคนเขาเป็นคู่รักกันอะเนาะ
คือ
เฮ้ย
ฟังได้ครับฟังได้จริงๆมันไม่ได้นี่อะไรคือผมจะบอกว่า ผมไม่ จะพูดยังไงดีอะคือผมรู้ใช้คำว่าผมรู้มาว่าดีกว่า
ขอโทษค่ะ
ผมรู้มาว่าแอสโลเนี่ยมันกลับไปที่ดิวูด
ขอโทษ
ใช้คำว่าเป็นคำถามก่อนแล้วกันครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
คือใช้คำว่ามันกลับ แอดโลบอกว่ากลับมาดีบูทแต่ยังมีคนเจอที่โนแมน
ถูกต้องอ้าวอย่างนี้ดิวูดก็รู้ถูกไหมครับแล้วมันมีวิธีการจัดการกับคนนี้ยังไงครับ
คือตอนนี้หัวหน้าหมู่บ้านพยายามจะคุยแต่ ตามตัวยากมากไม่เจอเลย
อืมงั้นมันน่าจะแบบ คือที่ผมไปหาเฟย่าวันนี้เนี่ย ผมก็ไปบอกกับเฟย่าตรงๆว่า ผมน่าจะมาดิบูทไม่ได้แล้วเพราะว่าจริงๆมันไม่เชิงว่าไม่ได้แล้วแบบนั้นครับแต่คือผมไม่อยากมีปัญหาเพราะว่าวันนั้นเนี่ย ที่ผมไปกับเอเดนจำได้ไหมที่ผมไปคุยกับพวกคุณกลับมาผมมีปัญหาที่หมู่บ้าน
จำได้ครับ
ถึงขั้นต้องเสียน้ำตากันเลยทีเดียวเพราะว่า สิ่งที่ผมมองกับสิ่งที่เพื่อนๆมองไม่เหมือนกัน
เสียน้ำเลยเหรอ
น้ำตาครับ
เฮ้ยทอมมี่
น้
โอ้โห
น้ำตา
ำตาค่ะ
โอ้ยโทษทีไม่นิสัย
อืม ใช่คือผมก็เลย ยังใช้คำว่ามีความเป็นห่วงแล้วกันครับเพราะว่าก็เหมือนเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันกับครอบครัวเวสโคสด้วย แล้วก็ผมก็ผู้คนก็จริงใจระดับหนึ่งเลยก็เลยอยากจะไปแบบ จากสารที่ผมรับมาผมคิดว่ากลัวมันจะเป็นอันตรายกับดิฟูหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นผมก็เลยเลือกที่จะไปบอกด้วยตัวเองว่า ผมคงอาจจะต้อง ให้ความเชื่อใจแล้วก็ให้ความสบายใจกับทางฝั่งผมมากกว่า เลือกที่จะไม่เดินทางไปที่นู่นใช่ครับก็เลยบอกกับเฟย่าแบบนั้น
เข้าใจได้ครับตรงนี้
แต่เมื่อกี้คุณเวนน่าเหมือนจะมีคำถามถามผมก่อนได้เลยนะจะได้แบบพูดทีเดียว
เออ มีคำถามนะคะเพราะว่าเหมือนกับ
จริงผมว่าเราพูดแบบปกติได้นะในนี้ไม่น่าจะมีใครได้ยิน
พอน่าจะมีเวลาคุยน้อย
จริงครับพูดเลยมันจะได้ฟังกันชัดเจนด้วย
บันเบาใช่ไหมคะ
ใช่ครับพูดเลย
อ๋อแค่เหมือนกับอยากรู้นะคะว่า ปัญหาอะไรที่ทำให้พี่เจมมี่ถึงคิดว่า กลุ่มเวทโค้ดของเราจะไม่พอใจกับสิ่งที่หมู่บ้านมันจะเกิดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหมู่บ้านนะคะ อยากให้ขยายนะคะ
ไม่ใช่ไม่พอใจครับแต่กลัวว่าจะเป็นการขัดแย้งหมายถึงเรื่องของความคิดซะมากกว่าเพราะว่า <coughs> คนที่ชื่อแอสโซเนี่ยเขาค่อนข้างสร้างปัญหาให้กับหมู่บ้านแล้วค่อนข้างมีความรุนแรง แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า มันเกิดเหตุการณ์ที่ พวกคุณกับกลุ่มแอสโซเนี่ยมัน อยู่ร่วมกันได้จริงๆผมเกรงว่า บ้านอื่นหรือว่าคนอื่นเขาไอเนี่ยครับเขาจะมอง เวสโคดไม่ดี เข้าใจไหมครับหมายถึงว่าเขาก็จะมองไปอีกแบบหนึ่งเลยเขาจะอาจจะมองว่าพวกคุณไม่น่าไว้ใจหรือว่าเป็นกลุ่มที่ จะใช้ความรุนแรง ซึ่งกลุ่มเวสโคดเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับก็ไม่เป็นถูกไหม
อย่างที่ผมบอกเจมมี่ไปวันนั้นนะครับว่าตอนนี้หมู่บ้านมันกำลังปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับคือ อันไหนที่เป็นปัญหาพวกผมก็พยายามเคลียร์เพราะว่าตอนนี้กลุ่มพวกผมก็ขึ้นมา
อืม
ช่วย support หัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่แบบเต็มที่เพื่อที่จะให้ ทุกฝ่าย ไม่ได้มองว่า Driftwood ใช้แต่ความรุนแรง
อืมใช่ครับนั่นแหละคือสิ่งที่ผมเข้าใจแล้วก็เหมือนกับว่าผมหวังดีมากกว่า ที่เป็นแบบนั้นแล้วก็แล้วมันมีอีกเรื่องนึงก็คือว่าดิฟวูดเนี่ย ไม่เข้าร่วมกับสี่หมู่บ้านด้วย
เหตุผลตามที่ผมแจ้งเจมี่ไปวันนั้นเลยครับ
ผมเข้าใจผมเข้าใจแต่คือคนอื่นเนี่ยเขาก็ชอบมีความเห็นต่างพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจได้ครับ
อืม
คือ ในฝั่งผมคิดว่าถ้าพวกผมไม่พร้อม แล้วไปเข้าร่วม
อ่า
ทั้งๆที่ตัวเองไม่พร้อมและผลกระทบมาทีหลัง และถ้าสมมุติ โนแมนสามารถ สมมติเกมพลิกสี่หมู่บ้าน ไม่สามารถเอาโนแมนอยู่
อืม
กลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือหมู่บ้านผมเพราะว่าทรัพยากรไม่มีเลยถูกไหมครับ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่คือผมจะบอกแบบนี้ผมอ่ะเข้าใจทุกกลุ่มเลยผมเข้าใจทั้งเวสโค้ดเข้าใจทั้งดิฟบูธด้วยในภาพเรื่องของภาพรวมเข้าใจทั้งสี่หมู่บ้านด้วยคือผมเข้าใจทุกคนเลยแต่คนอื่นไม่เข้าใจเหมือนที่ผมเข้าใจไง
ไม่เป็นไรครับเรื่องนั้นไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้าสมมุติมันคือผมว่ายังไงเขาไม่ถึงกับขั้นที่แบบว่า บุกเข้ามาทำร้ายพวกผมถึงหมู่บ้านหรอกถ้าเขาแบบถึงขั้นนั้นนะ
ครับ ก็นั่นแหละผมก็เลย
ยังไงเขาก็น่าจะเจรจาก่อน
เลือกที่จะไปคุยกับเฟย่าเจอเฟย่าพอดีก็เลยบอกผมคิดว่าไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยความรุนแรงมันถึงขั้นไหนถ้าเกิดมันรุนแรงถึงขั้นที่แบบว่าเวสโค้ดรวมไปถึงผู้นำ เอาไม่อยู่ล่ะ ผมก็เลยบอกกับเขาไปตรงๆเลยว่าเดี๋ยวผมพูดตรงนี้เลยว่าบอกว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆผมคิดว่าพวกคุณเนี่ยมัน น่าจะเป็นกลุ่มที่มีคุณภาพแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจได้จริงใจผมก็เลยบอกว่าให้ ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนให้มาที่หมู่บ้านผมได้นะก็บอกเขาไปแบบนี้เลย อันนั้นคือในกรณีที่แบบว่า
ได้ครับ อันนี้คือ
มันเกิดปัญหาภายในแล้ว
เข้าใจครับในภาพ
ใช่ครับถูกต้องแต่ถ้าพวกคุณจัดการได้อย่างเงี้ยผมก็โอเคผมก็ดี
เพราะว่าตอนนี้แอสโลแทบ ไม่ได้มาที่หมู่บ้านเลยครับแค่แบบมาที่วันนั้นที่ผมบอกไปก็คือเข้ามาในวอลแล้วก็หายไป และล่าสุดมีคน
อืม
บอกว่าเจอแอสโลที่โนแมน
ใช่ครับต้อง
ซึ่งก็เป็นคนในหมู่บ้านชื่อโนเอล
อืมใช่ครับผมเอางี้ผมถามอีกมุมหนึ่งคนลุงโนเอ็มนี่ไว้ใจได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเรื่องนี้เจมี่คุยกับผมส่วนตัวผมมีเรื่องจะถามเหมือนกัน
อืมสาวๆคือรู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะ
ผม ใช่ผมอยากให้มัน ตอนนี้คือผมยังไม่มีหลักฐานชัดเจนผมยังไม่อยากให้
อ่าไอสัตว์แม่เย็ดเลย
อะไรรู้ไปมากกว่านี้เดี๋ยวน้องๆผมจัดการเองครับ
โอเคได้ครับ เดี๋ยวระวังเขาน้อยอกน้อยใจกัน
มี อะไรจะถามเจมี่หรือเปล่า น้องผมเข้าใจอยู่แล้วครับ เพราะสุดท้ายถ้า มันชัดเจนเลยผมก็แจ้งในกลุ่มครอบครัวอยู่แล้ว
ถามเลยได้เลยครับคุณเฟย่าเมอร่าเวนน่าโอ้โหผมชอบชื่อจริงๆเลย โอเค แต่ผมจำได้นะผมจำได้ว่าใครชื่ออะไรไม่น่ามีปัญหา
มีอะไรถามหรือเปล่าเวนน่ะ
นั่นแหละครับที่ผมไปหาอ่านก็คือความเป็นห่วงล้วนๆเลยครับเพราะว่าเหมือนเรารู้จักกันแล้วก็เคย
เจ๊อะ
ทำเรื่องไม่ดีต่อกันแล้วก็แบบเรายังเหมือนผ่านตรงนั้นมาแล้วผมว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่ ผมจะรักษามันไว้มากกว่า
จริงๆที่ผมมาคุยก็คือมีเรื่องที่จะคุยส่วนตัวแล้วก็อยากมาขอบคุณความหวังดีจริงๆครับอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าพอเข้าใจที่เวนน่ากับเฟย่าสื่อมาอยู่เพราะว่าน้องก็แจ้งผมผ่านวอลมา ก็คือตอนแรกผมคิดว่า เป็นเรื่องอื่นหรือเปล่าแต่พอมาแอสโลคือเข้าใจได้เพราะว่าคนอื่นก็ไม่รู้ว่าแอสโลได้อยู่ที่หมู่บ้านหรือเปล่ามีแค่คนในหมู่บ้าน
ครับ
แต่พอผมมารู้ก็คือยังไม่ได้พาหัวหน้าหมู่บ้านคุยกับเขาทีเพราะว่าตามจับตัวไม่ได้เลยตอนนี้ ก็คืออยากแบบเคลียร์ว่ามีจุดประสงค์อะไรถึงกลับเข้ามาหรือแบบว่าทำไมถึงยังใช้ว่า
อืม
ยังไงผมฉันก็ยังคือเหมือนวันนั้นเขาพูดว่ายังไงฉันก็ยังไม่ได้ออกจากหมู่บ้านไปไหนนะคือเขาใช้คำนั้นพวกผมก็เลย
คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยครับคือแอสโลเนี่ยยังไม่ทางผมไม่รู้ว่าเขาคืน
ค่อนข้าง
dog tag ให้กับหมู่บ้านหรือยังในขณะที่ถ้าสมมติเขายังถืออันนั้นอยู่แล้ว เขายังสร้างปัญหาอะไรอีก หรือทางดิฟบูธไม่มีความเด็ดขาดในการจัดการปัญหาเรื่องนี้ผมคิดว่ามันจะเกิดปัญหาแน่นอน ในอนาคต
เข้าใจเข้าใจได้ครับ
แต่ถ้าถึงวันนั้นมันมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นมาจริงๆแล้ว
คือ
ผมว่าผมก็อาจจะเป็นเสียงหนึ่งที่ ไม่เชิงเข้าข้างแล้วกันนะผมก็อาจจะบอกได้ว่าผมรู้ว่า
มองเป็นกลางเลยครับ
พวกคุณไม่ได้ถูกต้องพวกคุณไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
คือ ตอนนี้ ภายในหมู่บ้านมันค่อนข้าง มีหลายๆอย่างเข้ามาครับก็เลยแบบว่าค่อนข้างวุ่นวายในส่วน ผมว่าจะคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านเหมือนกันว่าถ้าเขา เลือกที่จะไม่เข้ามาคุยหรือเลือกที่จะไม่เจอพวกเราก็ต้อง คุยกับรัฐบาลนะครับว่าให้เอา dog tag ออกไปเพราะตอนนี้ผมพยายามจะ จัดแจงเรื่องรายชื่อคนในหมู่บ้านอยู่เหมือนกันว่าใครยังอยู่และใครที่ไม่อยู่แล้ว
โอเคครับ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า คนที่ออกไปเขา ออกไปเพราะจุดประสงค์อะไรและเขาทำตัวยังไงแต่ถ้ายังมี dog tag หมู่บ้านอยู่ ถ้าคนอื่นเจอหรือว่าเขาพลาดขึ้นมายังไงมันก็ยังเป็นในนามหมู่บ้าน
ครับ ใช่ครับนั่นแหละที่กลุ่มคนหมู่มาก ในดิบูธจะเดือดร้อน
ใช่ครับ เข้าใจได้ครับ เพราะตอนนี้ผมพยายามจัดการตรงนี้อยู่แต่แค่ มันต้องผ่านรัฐบาลด้วยครับก็เลยแบบว่าอาจจะใช้เวลานิดนึง
ครับผมแล้วเบนน่ามีคำถามอีกไหมผมว่าน่าจะมี หรือว่าพวกผมพูดกันเคลียร์แล้ว
อืม ไม่เชิง เคลียร์ค่ะค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วก็อยากแค่อยากจะบอกว่าขอบคุณที่แบบนึกถึงพวกเราน่ะค่ะถึงแม้ว่าอาจจะมีหลายคนที่แบบไม่เข้าใจพวกเรา Deep Wood หรือว่ากลุ่ม ของ West Coast หรือว่าตัวเวน่าเฟย่าเองที่แบบ อาจจะทำให้คุณจิมมี่มา
ครับ
ตก ชะกรรมมาลำบากน่ะค่ะ ก็
ครับ
ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรน่ะค่ะ ขอให้คุณเจมมี่ยังแบบยังเชื่อใจในตัวพวกเราก็พอนะคะเพราะว่า เวน่าเชื่อว่าเวลามันจะแบบ หล่อหลอมให้ทุกคนแบบเข้าใจในตัวพวกเรานะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบอยากที่จะคิดร้ายกับใครนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณเจมมี่ที่แบบเอาข่าวมาบอกน่ะ
ครับผม
คือใช่ครับขอบคุณมากๆเพราะว่าพวกผมรู้ครับว่าคำพูดมัน แกหาวบ้าอะไรวะ
อืม
โทษทีฟังเพลินอ่ะโทษ
คือ ผมจะบอกว่าผมกับเอเดนเนี่ย เข้าใจเหมือนกันเข้าใจตรงกันวันนั้นผมโดนทั้งคู่เลยครับผมกับเอเดนโดนทั้งคู่เลย ซึ่งที่ผมพยายามทำแบบนั้นนะเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกคนในกลุ่มผมเชื่อใจในสิ่งที่ผมคิดหรือว่ารู้ในสิ่งที่ผมรู้แล้วก็เห็นในสิ่งที่ผมเห็นแต่ผมทำได้เท่านี้จริงๆเพราะมันดันเกิด
คือผม
การแบบว่าผิดใจกันนิดหน่อยผมก็เลยเลือกที่จะให้ความสบายใจกับทุกคนมากกว่าแต่ผมก็ไม่อยากจะ
เข้าใจเลยเข้าใจได้ครับ
ละทิ้งทางนี้อะไรอย่างนี้
ในส่วนของตัวนั้นเจมี่ ปล่อยปล่อยได้เลยครับเพราะว่า ผมคิดว่าคำพูดมันเชื่อถือยากแล้วครับในยุคสมัยนี้ให้การกระทำของทางหมู่บ้านผมหรือว่าทางกลุ่มพวกผมเป็นคำตอบดีกว่า
ครับผม
แล้วเดี๋ยวในอนาคตมันคงจะดีขึ้นเองครับ
คือผมจะบอกเรื่องหนึ่งครับ คือ พวกผมเนี่ยกลุ่มพวกผมเนี่ยมีเหมือนเขามองประมาณว่าแต่ผมอะพูดแก้ตัวนะจะอธิบายให้ฟังคือเขามองประมาณว่าแบบเหมือนผมอะพยายาม ยื่นโอกาสให้กับฝั่งนี้หรือว่าพยายามทำให้ฝั่งนี้ดูดีอยู่ฝ่ายเดียวทั้งที่แบบว่าพวกคุณไม่ทำอะไรเลยหรือว่าแบบเหมือนผมเป็นคนมอบทุกอย่างให้พวกคุณแบบดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็เข้าใจเพื่อนที่เพื่อนคิดอย่างนั้น คือเพื่อนหวังดีกับผมแต่ผมก็พยายามจะ แก้ต่างให้กับฝั่งนี้ กับเพื่อนอีกคนนึงแต่ก็ ไอ้นี่ด้วย
เข้าใจได้ครับบางทีเขาไม่ได้มารับรู้ทุกๆอย่างเหมือนที่เจมี่รู้
ใช่ใช่ ใช่ผมก็เลยพยายามบอกเพื่อนว่า
ก็
สิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันถูกแล้วก็มันจะเป็นผลดีกับเราในอนาคตนะแต่ผมก็เข้าใจเพื่อนอีกว่า เขาไม่ได้มาเจอด้วยตัวเองครับไม่เป็นไรครับ
อืม
ไว้ถ้าทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วเจมี่อยากได้ความสบายใจเดี๋ยวผมมาอธิบายทุกอย่างให้เขาฟังได้ครับ
งั้น นั่นเป็นสิ่งที่เวน่าจะปรึกษาพี่เดโก้พอดีนะเพราะว่า
ขายเพื่อนขายเพื่อนตรงไหน มันไม่เห็นจะเป็นประโยคขายเพื่อนตรงไหนเลยเราแค่บอกมุมมองมั้นจะ
ก็ไม่อยากจะให
เขาลำบากใจ
พี่เจมี่
เข้าใจเรา
พี่เข้าใจได้
อธิบายหรือว่าพยายามอธิบายในส่วนของพวกเราอยู่ฝ่ายเดียวน่ะถ้าสถานการณ์มันปกติแล้วก็กลุ่มของพี่เจมี่พร้อมที่จะขอแค่เปิดใจรับฟังแค่นิดเดียวน่ะไม่ต้องเปิดใจทั้งหมดก็ได้แค่แบบอยากให้รับฟังในมุมของพวกเราบ้างเนี่ยเพราะว่า
ใช่ครับ รับฟังฝั่งผม
ต่อให้พี่เจมมี่พูดไปเขาอาจจะไม่เข้าใจก็มันจะเป็นการแก้ตัวให้พวกเราน่ะถ้ามีโอกาส
ครับ
ก็ขอโอกาสนั้นไว้น่ะค่ะแล้วยินดีที่จะมาหาน่ะ
ไว้ถึงวันนั้นเดี๋ยวผมมาอธิบายทุกอย่างด้วยตัวเองครับ
อืม คือผมมันรู้ว่าเพื่อนเป็นยังไงแล้วก็เพื่อนหวังดีกับผมแค่ไหนแต่แค่ว่า มันก็ยังมีคิดในหัวว่าแบบ ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามที่ผมคิดทุกอย่างนะคือผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือเรื่องอะไร แต่ผมแค่ว่าถ้ามันเป็นไปตามที่ผมคิดทุกอย่างมัน จะเป็นผลดีกับพวกเราคือผมหวังดีกับเพื่อนครับแค่นั้นเลย เพื่อนก็หวังดีผมเช่นกันมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
เข้าใจ ไม่เป็นไรครับเข้าใจได้ทั้งสองฝ่ายครับ
ครับ
เข้าใจได้ในมุมคนกลางเข้าใจดี เออ เดี๋ยวพวกเราไปยืนหน้าโกดังให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ขอปรึกษาอะไรกับเจมี่แป๊บนึง
ได้นะคะ
นะ
ฉันด้วยป่ะ
หมายถึงทั้งสามคนเลยใช่ไหมคะ
นายอยู่เนี่ยแหละ ใช่ใช่ใช่
ก็ดูเอาเถอะเขาตัวห่างกันไม่ได้หรอก
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
เขามีเปลี่ยนเป็นกระซิบ
เออ
ผมถาม
ครับ
เจมี่ตรงๆว่ามีคนจากดิฟบูด
ครับผม
มา ประมาณว่า ขอมาอยู่ด้วยหรือเปล่า
อืมผมใช้คำว่าไงดีอะ
ผมขอแบบ ตรงๆในที่เรา ที่ครอบครัวผมกับเจมมี่ ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
โหคำถามแบบถามผมลำบากใจมากเลยคือ
เพราะ ตอนนี้ผมพยายามจับหนอนอยู่ครับ
ผมเข้าใจครับคือ
ไหน
ถ้าผมตอบไม่มีเนี่ยมันก็คงเป็นการโกหกครับ แต่คือผมก็เหมือนกับคุณเดียโก้เลยเพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะ
เอาไว้ใจ
การันตีได้เลยว่า คนไหน มาแบบจริงใจมาด้วยความซื่อสัตย์หรือมาแบบว่าอยากอยู่กับเด
อยู่กับหนูค่ะ
ดฟิลจริงๆกับคนไหนที่มาด้วยเพื่อผลประโยชน์มันก็มีหลายเรื่องหลายอย่างที่แบบเป็นบทพิสูจน์เลยครับว่า ผมจะรับเขาโดยที่แบบ ไม่มีข้อครหาได้ยังไง ซึ่งผมก็ถามคำถามไป งั้นผมว่าคนนี้ผมพูดได้แต่คนอื่นผมไม่รู้เลยครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนตรวจหรือว่า เป็นคนถามคำถามหรือว่าในการค้นตัวหรือว่าเป็นคนเฝ้าระวังคนพวกนี้แต่ถ้าคนเนี้ยคุณ ลุงโนเอลเนี่ยที่ผมถามกับคุณเดียโก้นี่แหละคนอื่นนี่ผมว่าเฉยๆ
เพราะผมสงสัยคนนี้เหมือนกัน
อย่าง นั่นแหละเพราะว่าถ้าอย่างสมมติว่าคือผมก็ ไม่100%กับโนเอลเหมือนกันแต่ผมก็มองว่าเขาก็เป็น คนดีแต่ผมไม่อยากมองคนผิดเลยอะแต่ถ้าสมมติว่าผมยังไม่ไว้ใจเขา100%นะแต่ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มัน คุณเดโก้อยากจะบอกผมแล้วมันเอ๊ะเหมือนกันลองพูดมาได้เลย
คือตอนนี้เขามาบอกพวกผมว่า เขาต้องการ เขาออกไปใช้ชีวิตมา เขาไปอยู่ที่โนแมน เขาพยายามจะแฝงตัวไปหาข้อมูล นู่นนี่นั่น ก็คือประมาณว่าเหมือนพูดว่า
ถ้าเราไม่บอกเราก็ไม่รู้เดี๋ยวว่า เขาโป่งหรือเปล่าคุณดูมึงซื่อบื้อว่ะ
พยายามไปตีสนิทกับ
เชียงโง่
ที่โนแมน
ครับ
เพื่อต้องการข้อมูลอะไรบางอย่างและอยู่ๆวันนี้เขากลับมาหมู่บ้านทั้งๆที่เขาหายไปสักพักหนึ่งแล้ว
ถ้างั้น
แล้วผมก็เลยมาเอะใจต่อตรงที่ว่า
พูดต่อเลยครับ
เจมมี่ถามว่าคนชื่อโนเอลไว้ใจได้หรือเปล่าแสดงว่า
ครับ
เขามาทำแบบเดียวกันกับที่เดดฟิลด์ถูกหรือเปล่า
เฮ้ย ถ้าเขาพูดอย่างเงี้ย ถ้าคุณโอเอพูดไอคุณเดโก้พูดอย่างเงี้ยผมว่าเขาไว้ใจได้นะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเดโก้พูดเนี่ยกับสิ่งที่เขาเล่าให้ผมฟังตรงกันหมดเลยครับ แล้วก็สิ่งที่เขาทำอยู่เขาบอกฝั่งนู้นด้วยแล้วเขาก็บอกฝั่งผมด้วยซึ่ง ฝั่งที่เขาบอกเนี่ย
แต่เขาไม่ได้แจ้งผมว่าเขามา ที่เดดฟิลด์
อ๋อผมเข้าใจแต่คือตอนนี้เหมือนเขาจุดประสงค์เป้าหมายเดียวตรงไปเดียวกับก็คือ หาข้อมูลจากโนแมนก็คือเขาน่าจะเป็น แอนตี้แอสโซถูกไหมครับ แต่ผมว่าการกระทำที่ผมให้เขาทำก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกัน
ใช่ครับคือผมคิดว่า เขาแบบว่าจะมาขอ พักพิงไปที่ เดดฟิลด้วยหรือเปล่าเพราะว่า ผมก็มีสายข่าวในโนแมนซึ่ง การกระทำที่เขาเล่ามันก็ตรงแต่เรื่องคำพูด ผมก็หงิดใจนิดหน่อยนะ
อืมใช่ครับคือผมก็ยังไม่100%นะครับเหมือนกันแต่ถ้าเรื่องพักพิงเนี่ยผม ไม่แน่ใจเลยเขาไม่ได้บอกจุดประสงค์ ชัดเจนขนาดนั้นแต่เขาแค่ว่าเหมือนวันนั้นเขามาเดินโตเตะแล้วเหมือนทหารผมจับ มัดมืออะไรประมาณนั้นหน้าหมู่บ้านยึดอาวุธทุกสิ่งอย่าง แล้วก็เหมือนเขาจะมาด้วยความจริงใจ แล้วก็
เขาบอกไหมครับว่าทำไมถึงออกมาจาก ดิบูด
เออไม่ได้บอกก็บอกผมแล้วผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า เหมือนผมว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของผู้นำไหมครับหมายถึงว่าเพราะว่าวันนั้นเนี่ยผม
ได้
แต่ว่างั้นเลยคือผมส่องอยู่ครับวันนั้นผมส่องกล้องจากบนหอคอยในขณะที่พวกคุณให้ผมรออยู่ผมเห็นว่าเออมีการดีเบตเลือกผู้นำกันแล้วเหมือนเขาก็เป็นคนหนึ่งในคนที่ลงสมัครไอ้ที่ให้พวกคุณเลือกด้วยแต่เขาก็
เข้าใจครับ
มา
ไม่ได้เป็นผู้นำ
หนูพร้อมละ
มีเสียงฝีเท้าด้านหลังโกดังอะ
ไม่เป็นไรนะ
ได้ยินเหมือนกัน เขาไม่น่าจะได้ยิน
พร้อมไหม
การพูดคุยของเราได้ยินให้พวกเราแล้ว
เออ
แล้วก็ คือมันเป็นเรื่องภายในหมู่บ้านนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่ง
คือ
สอง สาม
มันแค่ดูแปลกๆนะครับ
ครับ
ที่
โอ๊ยโอ๊ยตัดกลับปะเนี่ย
หนึ่งคือ ผมแค่รู้สึกว่าเขามีแรงจูงใจ ในการออกมา
พี่เวนน่า
โอ๊ย
อาจจะเพราะเขาไม่ได้ตำแหน่งด้วยหรือเปล่าแล้วเขาให้
ครับ
เจอกันไหมเนี่ย
เหตุผลกับ
โอ๊ย
โนแมนว่าผู้นำเป็นผู้หญิงซึ่งผมมาถามคุณเจมี่อีกครั้งหนึ่งเขาก็ให้เหตุผลจุดเดิมเกี่ยวกับผู้นำ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่พวกผมคุยกันก็คือผมก็ไม่ไว้ใจเขาเหมือนกัน
หนูพร้อม
อืมครับผม
ก็เลยมาถามนะครับถ้าสมมุติวันหนึ่งเขาขอมาอยู่ที่เดดฟิลหรือว่า คุณเจมี่ให้เขาทำภารกิจหาข้อมูลแล้วก็ตามแต่เพื่อแลกกับการความปลอดภัยหรือที่พักพิงเขาก็จากที่ผมเล่าคุณเจมี่น่าตัดสินใจได้ว่าเขา
หนึ่งสองสาม
อืมผมแค่มันไม่เชิงให้เขาหาข้อมูลหรอกครับผมแค่อยากจะให้เขาพิสูจน์ตัวเองมากกว่าว่า
พี่ก่อน
เขามาด้วยความซื่อสัตย์หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากไม่รู้ว่าจุดประสงค์เขาที่มาที่นี่คืออะไรอันนั้นก็ ต้องไปทีละขั้นตอนครับ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวฝั่งผมจะ
เป็นนั่นเป
เฝ้าระวังแล้วก็จับตาอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ เขาดู ค่อนข้างแปลก
ข้างแปลก ครับ เขาก็ยังอยู่ตอนนี้เขายังอยู่ที่ดิบูนไหมครับหรือว่าไม่อยู่
มาหนูพร้อม
เขาเพิ่งกลับไปครับเขาบอกว่าเขาไปออกไปหาข้อมูลมา
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
ซึ่งก็เลยนะผมคิดว่า เขาดู active แปลก
อืมครับ
ๆก็เลย
อยู่ค่ะพี่ตอบให้หน่อยว่าอยู่
พอ เจมมี่พูดถึง
พี่ตอบให้หน่อยว่าอยู่
ชื่อคุณโนเอลผมก็เลยแบบ
ไม่หนูรู้ว่าไอ้นี่อยู่
หรือว่าเขาจะมาที่นี่ด้วยแล้วก็เป็นแบบที่ผมคิดจริงๆด้วย
อยู่ค่ะอยู่
ซึ่งก็คงต้องจับตาดูไปก่อนครับผมคิดว่า
ใช่ครับ
มาหนูพร้อมแล้วค่ะ
ว่าผม คือถ้าสมมติเขาเป็นแบบที่ผมคิดจริงๆผมก็อยากเลี้ยงเขาไว้โตๆก่อนนะครับแล้วค่อย
อืมเข้าใจครับเข้าใจ
กดน้ำไปทีเดียว
พร้อม
กดน้ำเลยกดเยี่ยม
พร้อมไหมคะ
ได้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้พวกผมเหนื่อยมากครับถ้าผมเจอว่าคนใกล้ตัว
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อืม
ทำอะไรที่มันส่งผลเสียต่อหมู่บ้านแล้วส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์หมู่บ้าน ผมก็คงไม่เอาไว้ครับ
ครับผม
ขอบใจมากดีครับสำหรับ
ได้ครับ ได้ ดีครับ
ไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ฟังครับ
176411ครับเลข จดหมายผมถ้าเกิดไม่สะดวกหรือว่าบางทีมัน เวลาเราไม่ตรงกันในการเข้าวิทยุสื่อสาร ติดต่อทางจดหมายก็ได้ครับ
เพราะว่าถ้าผมมีเรื่องด่วนจำเป็นจริงผมจะมาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วก็แบบเดิมครับผมจะให้ทหารติดต่อเจมี่เอง
ได้ครับโอเคครับผม
เพราะว่า เราก็ไม่รบกวนเวลากันดีกว่าเผื่อบางทีมันมีธุระหรือเหตุจำเป็น
ได้ครับได้
ขอบคุณมากครับไว้ถ้าสถานการณ์มาดีกว่านี้ว่าถ้าเจมี่อยากให้ผมแบบว่ามาเคลียร์ใจฝั่ง
ผมคง ยากที่จะพูดในกลุ่มผมแล้วผมว่าให้เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็เหตุการณ์ที่มันบังเอิญมาจ้าเอ๋กันดีกว่า
ได้เลยครับ
ได้ครับได้
เห็นด้วยเพราะว่าให้การทำพิสูจน์ดีกว่าไม่ต้องอธิบายอะไร
ครับผม โอเคครับ
ครับดูแลตัวเองครับผมขอตัว
ครับผมเช่นกันครับเจอกันครับคุณเอโก้
เด็กๆ
ทอมมี่เจอกัน
เออเจอกันเจอกัน
See you
สาม
2 2 3หมดแล้ว
อุ้ย
แต่หนูว่า
ไปครับหมู่บ้าน
เสียงสาวสไตล์เหลือเกินพวกมึงบ้ากามไง
โอเคครับ
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง calling this band มันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy